สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โดยครูกัญจนาเหมวัน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนวัดไซถาวรพรหมานุกูล สำนักงานเขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของการเขียนจดหมายกิจธุระนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
ความหมายของจดหมายกิจธุระ จดหมายกิจธุระเป็นจดหมายที่เขียนติดต่อกับบุคคลหรือองค์กรต่างๆ เช่น ห้างร้าน บริษัท สมาคม ละ เพื่อติดต่อกิจธุระต่างๆ เช่น การเขียนจดหมายขอลาหยุดเรียนเมื่อเจ็บป่วย หรือมีกิจธุระจำเป็น หรือเชิญวิทยากรมาบรรยาย หรือขอเข้าชมกิจกรรมของสถานประกอบการต่างๆ เป็นต้น การเขียนจดหมายกิจธุระต้องใช้ภาษากระทัดรัดตรงประเด็น เพื่อสื่อสารให้ผู้อ่านเข้าใจตรงกัน โดยมีรูปแบบการเขียนเช่นเดียวกับหนังสือราชการ ส่วนประกอบของจดหมายกิจธุระ ส่วนที่หนึ่งประกอบด้วย หนึ่ง หน่วยงานของเจ้าของจดหมาย สอง วันเดือนปีที่เขียนจดหมาย เขียนว่า สิบห้า ตุลา สองห้าห้าสาม สาม จุดมุ่งหมายของการเขียนจดหมายกิจธุระฉบับนั้น ซึ่งใช้คำว่า เรื่อง สี่ คำขึ้นต้นจดหมายใช้คำว่า เรียน ตามด้วยตำแหน่งหรือชื่อบุคคลที่จดหมายฉบับนั้นส่งไปถึง ห้า ถ้ามีรายละเอียดหรือข้อมูลต่างๆส่งไปด้วยใช้คำว่า สิ่งที่ส่งมาด้วย ส่วนที่สอง เป็นใจความของจดหมายกิจธุระฉบับนั้น ซึ่งอาจมีหลายย่อหน้าก็ได้ ไม่ควรเขียนจดหมายโดยมีใจความเดียว ส่วนที่สามประกอบด้วย หนึ่ง คำลงท้าย ใช้คำว่าขอแสดงความนับถือ สอง ลายเซ็น ชื่อผู้เขียน สาม ชื่อสกุลเต็มเขียนตัวบรรจงอยู่ในวงเล็บ สี่ ตำแหน่งของผู้เขียนจดหมาย ถ้ามี ส่วนที่สามประกอบ ประเภทของจดหมายกิจธุระ หนึ่ง จดหมายที่บริษัทห้างร้านเขียนติดต่อกันด้วยเรื่องธุรการงาน จดหมายติดต่อสอบถาม จดหมายนัดหมาย จดหมายบอกขายของ จดหมายเตือน ทวงถาม จดหมายที่บุคคลเขียนติดต่อกับบุคคลหรือองค์กรต่างๆ จดหมายสมัครงาน จดหมายขอบคุณ จดหมายเชิญ สาม จดหมายที่หน่วยงานติดต่อกับหน่วยงาน จดหมายเชิญวิทยากร จดหมายขอเข้าชมกิจการสถานประกอบการต่างๆ ละ มารยาทในการเขียนจดหมาย หนึ่ง ใช้กระดาษสีขาวหรือสีอ่อน ไม่ควรมีลวดลายมากนัก ซองควรเป็นขนาดที่ไปรษณีย์กำหนด เป็นสีอ่อนไม่มีลวดลาย จนทำให้การจ่าหน้าซองไม่ชัดเจน ผนึกดวงตราไปรษณียากรตรงมุมขวาด้านบนให้เรียบร้อย สอง ควรเขียนด้วยหมึกสีเดียวกันตลอด และมีสีเข้ม อ่านง่าย เช่นสีน้ำเงินหรือสีดำ สาม ไม่สอดธนบัตร หรือสิ่งของมีค่าอื่นๆ แม้เป็นของเล็กๆ เพราะจะไม่สะดวกต่อการประทับตา การสอดธนบัตรหรือสิ่งของมีค่าอื่นๆ จะทำให้หายได้ ถ้าจะส่งเป็นเงิน หรือสิ่งของควรส่งธนาณัติหรือพัสดุไปรษณีย์ สี่ ควรเขียนคำนำหน้าชื่อให้ถูกต้องตามความนิยมหรือความเหมาะสม ห้า ไม่ควรเขียนจดหมายกล่าวร้ายผู้อื่นโดยไม่ลงชื่อ ซึ่งเรียกว่าบัตรสนเท่ห์ หก ถ้าจะเขียนข้อความเพิ่มเติมหลังจากจบจดหมายแล้ว ให้เขียนปร ปัจฉิมลิขิต ข้อความที่ยังเหลือในตอนท้าย ซึ่งอาจจะลืมเขียนตกหล่นอยู่ เจ็ด เมื่อได้รับจดหมายควรรีบตอบทันที แปด การจ่าหน้าซอง จะต้องเขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจน ใส่รหัสไปรษณีย์ให้ถูกต้องครบถ้วน เพื่อความสะดวกในการคัดแยกและจัดส่งถึงผู้รับ การเขียนรหัสไปรษณีย์ควรเขียนด้วยเลขสากล อาราบิก ผู้ที่สามารถเขียนจดหมายได้ดี ต้องรู้หลักการเขียน มีมารยาทในการเขียน และใช้ภาษาได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม เพื่อให้ผู้รับได้รับรู้เรื่องราวที่ต้องการสื่อได้ตรงตามวัตถุประสงค์